สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กันในเกม Ragnarok Mobile Classic กับผมตั้มโอเว่นกันอีกเช่นเคยนะฮะสำหรับในวันนี้ก็ไม่ค่อยจะมีอะไรมากเนาะก็จะเป็นการเอา item code เนี่ยมาอัปเดตให้ทุกคนเรื่อยๆนะฮะก็เชื่อว่าเขาจะมีการแจก item code มาเรื่อยๆเนาะจนกว่าจะ Open Beta นู่นเลย แล้วก็วิธีการเช่าสัตว์ เช่ารถเข็น เช่านก พวกเนี้ยเช่ายังไงเช่ามังกรเช่ามังกรพวกเนี้ยเช่ายังไงเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเลยนะ แต่ก่อนอื่นเลยก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยเนาะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ผมจะเอามาลงในวันข้างหน้านะฮะแล้วก็เมื่อมี item code อัปเดตมาวันไหนอีก ผมก็จะเอามาใส่ใต้ description นี้ให้เรื่อยๆนะฮะเพราะฉะนั้นก็ฝากเอาไว้ด้วยนะเมื่อพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลย และสำหรับ item code นะอย่างแรกที่เราควรจะรู้เลยนั่นก็คือให้เราเนี่ยรู้วิธีช่องทางการใส่ก่อนนะฮะ บางคนมีโค้ดแล้วแต่ไม่รู้จะใส่ยังไงก็มีนะฮะ ให้เราไปที่ทางขวาบนไปที่เพิ่มเติมตรงนี้นะรูปบวกทางขวาบนเลย แล้วก็ไปที่ตั้งค่า ตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างเลยครับ มันจะอยู่ข้างล่างเลย นี่มันจะมีเขียนว่าแลกรางวัลให้เราเอา item code มาใส่นะฮะสำหรับการใส่ item code ผมจะทิ้งโค้ดทั้งหมดเอาไว้ที่ใต้ description แล้วนะ แล้วก็ถ้าเกิดวันข้างหน้าเนี่ยมันอัปเดตมาเรื่อยๆ ผมก็จะเอามาใส่ให้นะฮะที่ใต้ description นี้เลย เพราะฉะนั้นก็ฝากเอาไว้กันด้วยนะฮะ กดติดตามกันเอาไว้ด้วยแล้วกัน เวลาผมมีโค้ดใหม่ๆมานะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนหน้าปกมาให้ดูอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นก็เราจะได้ไม่พลาดกันนะครับไอ้นี่เลยผมก็จะไล่ใส่ไปเลยนะฮะ และเมื่อเราใส่โค้ดสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยของวันนี้แล้วนะ ถ้าเกิดมี item code อะไรที่อัปเดตมาใหม่ๆเนี่ย ถ้าเกิดมีมาเรื่อยๆนะฮะ ผมก็จะเอามาใส่ที่ใต้ description นี้ให้เรื่อยๆนะ ก็คิดว่าจนถึง Open Beta เขาก็จะแจกให้มาเรื่อยๆนั่นแหละนะ แม้กระทั่ง Open Beta แล้วเขาก็จะแจกมาอีก เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดมีมาแจกอีกเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมจะเอามาอัปเดตให้ที่ใต้ description นี้นะฮะ เพราะฉะนั้นก็กดติดตามกันเอาไว้ให้ด้วยนะเราจะได้ไม่พลาดกันนะครับ วิธีการเช่าสัตว์นะฮะ การเช่าสัตว์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นนกหรือเป็ด หรือรถเข็นหรืออะไรก็แล้วแต่มังกรเนี่ย มันจะอยู่ทางซ้ายล่างของเมืองพอนเทล่าฮะนี่มันจะเขียนว่าพื้นที่เช่าให้เราวิ่งมาเลย item ในการเช่าเป็ดเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับพ่อค้าในการเช่าเป็ดจะอยู่ตรงนี้เลย ส่วนนกเนี่ยก็จะเยื้องจากเป็ดไปนิดนึงนะนี่จะเขียนว่าเช่า Hunter Falcon จะอยู่ตรงนี้เลย ทางซ้ายของ map ก็จะอยู่แถวๆเนี้ยนกนะฮะส่วนรถเข็นก็จะอยู่ข้างหลังนี่ก็จะอยู่ข้างล่างสุดของเมืองนะนี่จะเขียนว่าเช่าขายรถเข็นก็จะอยู่แถวๆนี้หมดเลยนะฮะ NPC ในการเช่ารถเข็นเช่านกเช่าอะไรจะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นวิธีการเช่านกเช่ารถเข็นนะฮะแล้วก็มังกรก็จะเช่าตรงนี้นะถ้าเกิดใครไปคลาส3แล้วนะเหมือนกันหมดเลยเนี่ยเช่ากิฟฟอนเช่ามังกรจะอยู่แถวนี้หมดเลยของลุนนงลุนไนท์อันนี้ก็คือเป็นวิธีการเช่าต่างๆนะฮะสำหรับในวันนี้ก็ขอขอบคุณทุ ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมกันด้วยนะฮะในวันนี้ก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆเนาะเพราะว่าก็อาจจะมีบางคนที่สงสัยอยู่ขาดตกบกพร่องตรงไหนหรือมีอะไรที่จะแนะนำก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้เลยนะฮะใครที่ติดตรงไหนหรืออยากจะแนะนำอะไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยเพราะว่าผมอ่านทุกคอมเมนต์นะฮะก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดทริคดีๆที่ผมจะเอามาลงในวันข้างหน้าอีกทีหนึ่งนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดใครที่ต้องการสนับสนุนก็สามารถกดปุ่มขอบคุณแล้วก็ปุ่ม Super Thanks ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบายไว้เจอกัน